สวัสดีจ้า วันนี้ก็มีรายการมานำเสนอ คือวิถีคนอีสานเฮ็ดข้าวโป่งจ้ะ หรือว่าข้าวเกรียบ ยามเวลาบุญผะเหวดเนาะ บุญเดือนสี่ เพิ่นสิเฮ็ดข้าวเกรียบเนาะค่ะ ซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้ว บ่ได้ใช้คนตำแล้วค่ะ บ่ได้ใช้คนขึ้นครกกระเดื่องแล้ว หรือว่าบ้านภาคอีสานเอิ้นว่าครกมองเนาะ ภาษากลางเขาเรียกว่าครกกระเดื่อง เดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้แล้วจ้า ครกกระเดื่อง บ่ได้ใช้คนขึ้นหางแล้ว บ่ได้ใช้คนขึ้นเหยียบหางแล้ว มีเครื่อง เครื่องปั่นล่ะค่ะ เครื่องปั่นในการตำข้าวเกรียบเนาะค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งดู เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้ว บ่คือสมัยโบร่ำโบราณ สมัยนี้เพิ่นใช้เครื่องปั่น สมัยก่อนเพิ่นสิใช้คนไปขึ้นงอยเหยียบหางครกกระเดื่องเนาะค่ะ ช่วยกันขึ้นช่วยกันเหยียบ ตำ ช่วยกันตำค่ะ สมัยนี้บ่มีแล้วจ้าแบบนั้น ก็มีเป็นบางส่วนบางบ้านบางอำเภอเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะใช้แบบนี้ล่ะจ้ะ